ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็อยู่ผมแล้วกับ KuJong นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเปิดการตั้งค่านะครับ ตาม คำขอคนดูบางคนเลยนะครับ ก็คือแบบ ช่องพี่ก็อาจจะไม่ได้โด่งไม่ได้ดังอะไรมาก แต่ก็ ทำเพื่อน้องๆได้เลยนะครับ โอเคนะครับ มาครับขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า เอ่อการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ เอ่อ เนี่ยแป๊บ แป้นพิมพ์และ วิธีข้อมูลป้อนข้อมูลหรือเปล่าวะเมื่อเราเข้ามาที่แป้นพิมพ์และวิธีป้อนข้อมูลนะครับ แล้วก็กดไปที่ความเร็วของตัวชี้ นะครับ เนี่ยผมปรับสุดเลยนะครับ มันทำรู้สึกว่าแบบ ยังไงอ่ะ การลื่นไหลของ โซเวเซอร์อะไรสักอย่างคือแบบลื่นขึ้นอะไรประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์การอะไรเนี่ยคือลื่นหมดเลย ต่อไปครับเราก็เข้าไปที่การช่วยสำหรับการเข้าถึงนะครับ เนี่ย ก็คือผมจะแบบเป็นผมจะเปิดอันตัวชี้ของเมาส์ขนาดใหญ่นะครับเนี่ยผมจะเปิดเนี่ย แล้วก็กดไปที่คลิก เมื่อตัวชี้หยุดเคลื่อนที่นะครับ ผมก็จะปรับสุดเลยนะครับ เนี่ย ไม่มีอะไรมาก การตั้งค่าประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรมากครับ ต่อไปนะครับก็ เอ่อ แป๊บนะ ต่อไปเราก็จะเข้าไปที่สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ โอเคครับเลื่อนลงไปนะครับ เราจะเห็นเอ่อ เราจะไปปรับ ดี พี ไอ กัน ความกว้างที่เล็กที่สุดนะครับ ผมปรับเป็น ปกติ ดี พี ไอ ที่ผมเล่นจะเป็น สามร้อยหกสิบ กับ เก้าร้อยหกสิบ นะครับ บางทีผมก็ปรับเป็น ห้าร้อยสิบเอ็ด แต่ อันที่ผมใช้เยอะมากที่สุด ผมแล้วก็ผมแนะนำที่สุดเป็น เก้าร้อยหกสิบ นะครับ เก้าร้อยหกสิบ คนไหนที่แบบ เพราะว่า ดี พี ไอ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี่พี่รู้สึกว่าแบบ มันแบบลื่นเกินไปลาก ลากเลยหัวตลอดเลยอะไรประมาณนี้ แต่เก้าร้อยหกสิบมันคือ ไม่คือหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบผมขออธิบายก่อนนะ คือมันอะ ยิงแบบนั่งตั้งไอวอลเร็วแต่ความคมเนี่ยจะหายไปนิดนึงครับ มันจะคมแค่ระยะจูบแค่นี้ แบบยังไงอะคือแบบ ถ้าเจอ ดี พี ไอ แบบพวกห้าร้อยห้าสิบเอ็ดพวก สามร้อยหกสิบพวกแบบไม่ปรับ ดี พี ไอ เจอพวกแบบ เอ่อยังไงอะเก้าร้อยหกสิบพวก ดี พี ไอ น้อยกว่าอะไรประมาณนี้ก็ ตายนะครับ เพราะว่าระยะไกลหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่แต่ มันต้อง ต้องแบบเป็นคนยังไงอะ รู้จักควบคุมน้ำหนักนะครับ คนไหนที่อยากเล่น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ผมก็ไม่ได้ห้ามนะ แต่ผมแค่บอก ข้อเสียเฉยๆว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ไม่สู้ ดี พี ไอ เก้าร้อยหกสิบ นะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว ผมก็เลยปรับเป็นเก้าร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็เปิดไปที่บังคับใช้ สี่เอ็กซ์ นะครับ โอเคครับ ก็การตั้งค่าก็มีเพียงแค่นี้สวัสดี